การที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คงจะต้องติดตามกันก็คือจุดจบเนี่ยจะไปอยู่ที่ตรงไหนและจบแบบไหน คุณทิพย์ตะวันตอนนี้เนี่ยนานาชาติพยายามจะทำเพื่อให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนมันยังไม่ค่อยจะเป็นผลนะคะ
ค่ะที่อาจจะพอจะให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สักเล็กน้อยนะคะคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือทั้งสองฝ่ายเองค่ะทั้งคู่ขัดแย้งในซูดานเนี่ยเขาเห็นชอบร่วมกันในการที่จะเปิดทางให้มีการทยอยอพยพชาวต่างชาติออกมานอกประเทศได้นะคะคุณผู้ชมคะในมุมของคนที่ติดตามการเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาตอนเหนือเนี่ยคงจะไม่ได้รู้สึกประหลาดใจนะคะที่เห็นอดีตพันธมิตรที่เขาร่วมมือกันก่อรัฐประหารในซูดานเนี่ยหันมาสู้รบแย่งชิงอำนาจกันเองค่ะโดยนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะคะเขามองว่าความขัดแย้งในครั้งนี้ค่ะอาจจะเป็นผลพวงมาจากการที่ประเทศต่างๆเลือกใช้นโยบายเอาใจซูดานนะคะเพื่อเห็นแก่เสถียรภาพแล้วก็ไม่ต้องการให้ซูดานเลือกข้างบนเวทีการเมืองโลกแต่ว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นค่ะกลับทำให้หลายประเทศตกที่นั่งลำบากนะคะแล้วก็อาจจะจุดชนวนความไร้เสถียรภาพให้ลุกลามในระดับภูมิภาคค่ะดังนั้นตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เลยได้เห็นรัฐบาลหลายชาตินะคะรวมไปถึงองค์การระหว่างประเทศเสนอตัวเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งค่ะไม่ว่าจะเป็นตุรกีเคนยาแล้วก็เซาท์ซูดานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอียิปต์ค่ะซึ่งถือเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคประเทศหนึ่งที่น่าจะต้องการให้ความขัดแย้งในครั้งนี้ยุติลงโดยเร็วนะคะแต่อียิปต์มีความพร้อมในการไกล่เกลี่ยมากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าเราจะใช้คำว่าภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับจุดยืนของอียิปต์ต่อความขัดแย้งในซูดานอาจจะไม่ผิดนักนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในด้านหนึ่งอียิปต์เนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพซูดานค่ะโดยการซ้อมรบร่วมของสองชาติเพิ่งปิดฉากลงไปนะคะก่อนหน้าการสู้รบจะปะทุขึ้นในซูดานเนี่ยไม่ถึงสองสัปดาห์ค่ะ แต่มองอีกด้านหนึ่งอียิปต์เองก็ต้องการพึ่งพิงความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นะคะซึ่งเชื่อว่าสนับสนุนกองกำลังสนับสนุนการเคลื่อนที่เร็วซึ่งเป็นกองกำลังกึ่งทหารที่เป็นฝ่ายต่อต้านกองทัพซูดานค่ะโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกองกำลังดังกล่าวจับกุมตัวทหารอียิปต์มากกว่าสองร้อยนายนะคะ ก่อนที่จะยอมส่งตัวกลับประเทศหลังจาก ยู เอ อี เนี่ยเขาเข้าไปไกล่เกลี่ยค่ะประเด็นนี้จุดกระแสความกังวลเขาว่าอียิปต์จะเลือกข้างหรือเปล่าก่อนที่ในเวลาต่อมาอียิปต์เองจะประกาศเสนอตัวเข้าเป็นคนกลางในการเจรจานะคะ อีกหนึ่งเหตุผลค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้อียิปต์ต้องตกที่นั่งลำบากเป็นเพราะว่าความขัดแย้งภายในซูดานไม่เป็นผลดีกับดุลอำนาจในการกดดันเอธิโอเปียนะคะในประเด็นข้อพิพาทเรื่องเขื่อนกั้นแม่น้ำบลูไนล์ซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำไนล์ค่ะโดยอียิปต์เขามองว่าโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำโครงการนี้เป็นภัยคุกคามใหญ่นะคะเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อการควบคุมการไหลของน้ำในแม่น้ำไนล์ซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวอียิปต์ค่ะดังนั้นซูดานจึงผูกโยงกับผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของอียิปต์ค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีข่าวนะคะว่า ยู เอ อี เองเสนอตัวเป็นคนกลางหรือเปล่า แต่นักวิเคราะห์หลายคนค่ะ เขาจับตามองความเคลื่อนไหวของประเทศนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีอิทธิพลในซูดานไม่น้อยนะคะ โดยเฉพาะกับกลุ่มกองกำลังต่อต้านกองทัพซูดานค่ะ ซึ่งข้อพิสูจน์หนึ่งที่ชัดเจนนะคะ นั่นก็คือคำพูดของ ยู เอ อี เองมีน้ำหนักมากพอในการช่วยทหารอียิปต์ได้ก่อนหน้านี้ค่ะแต่บทบาทของ ยู เอ อี ในซูดานนับตั้งแต่ในอดีตนะคะ เขาบั่นทอนความน่าเชื่อถือในฐานะตัวกลางที่มีความเป็นกลางอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่านอกจาก ยู เอ อี นะคะ เขาจะสนับสนุนผู้นำทหารซูดานทั้งสองคน ก่อรัฐประหารในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ยังมีรายงานด้วยค่ะว่า ยู เอ อี ขายอาวุธให้กับคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ รวมทั้งมีการฝึกใช้อาวุธให้กับสมาชิกกองกำลังฝ่ายต่อต้านและรับซื้อทองจากกองกำลังดังกล่าวด้วยค่ะ ภาพของเรือซาอุดิอาระเบียที่ลำเลียงพลเรือนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจาก สิบสาม ประเทศทั่วโลก เดินทางถึงท่าเรือในเจดดาซึ่งเป็นเมืองท่าในทะเลแดงที่อยู่ตรงข้ามกับพอร์ตซูดานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาน่าจะเป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของซาอุดิอาระเบียได้เป็นอย่างดีค่ะ หลังจากมหาอำนาจในตะวันออกกลางชาตินี้กลายเป็นประเทศแรกนะคะ ที่พาชาวต่างชาติหนีการสู้รบออกมาจากซูดานได้เป็นชุดแรก นับตั้งแต่เกิดสงครามค่ะ ก่อนที่ประเทศอื่นๆจะทยอยอพยพคนของตัวเองนะคะ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นซาอุดิอาระเบียอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการเข้ามาเป็นข้อกลางในความขัดแย้งครั้งนี้ค่ะ แต่ว่าซาอุดิอาระเบียเองก็เผชิญกับข้อกังขาถึงความเป็นกลางไม่ต่างไปจาก ยู เอ อี นะคะ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์แล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่เอียงไปทางฝ่ายต่อต้านกองทัพซูดาน หลังจากกองกำลังดังกล่าวเคยช่วยซาอุดิอาระเบียทำสงครามในเยเมนค่ะ ผลประโยชน์ทับซ้อนได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะ ในการทำให้การหย่าศึกในซูดานไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความช่วยเหลือของประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะ ดังนั้นตอนนี้หลายประเทศก็เลยหันไปฝากความหวังเอาไว้กับองค์กรความร่วมมือต่างๆในภูมิภาคนะคะ คุณเจชตาคุณพรวดีคะแต่ไม่ว่าตัวกลางจะเก่งกาจขนาดไหนนะคะ เงื่อนไขสำคัญก็คือถ้าสองฝ่ายคู่ขัดแย้งเขาไม่ยอมที่จะหันหน้าเข้าเจรจากัน การพูดคุยก็ไม่มีทางสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ